สบายดีสบายดี FC ทุกคนเด้อมื้อนี้เราสิไปสวรรค์เนาะทุกคนเราสิไปกับแม่ย่าไปหาเลาะซื้อเครื่อง
ไป
ไปหาเลาะ
เอาทางอันใดวันนี้เดินทางไปสวรรณเขตน้ำนาบาป้อนเด้อไปสวรรค์ไปกูสบายดีมื้อนี้สิไปนำผาไซสวรรณเขตผาไซสิไปสวรรณเขตไปนำปูป้อนเพิ่นอืมปูป้อนไปธุระเล็กๆน้อยๆแล้วก็เออกวดสุขภาพแล้วก็ไม่เท่านูด้านแดแล้วก็ผาไซแดไปหาไปกันเลยขึ้นขึ้นขึ้นว่าสิบ่
เลาะซื้อเครื่อง งานจับกล้องเองเนาะทุกคน
ออกจากบ้านแล้วเด้อมื้อนี้เด้อมาฮอดเฮือนนะนะนะสาวซ้อนเนาะเฮือนหญ้าฝ่าไซทางบ้านใหญ่พี่ เดี๋ยวนี้กำลังเตรียมถ้านี่เตียงเตียงหน้า
ใช้แจวหันได้อยู่บ่
เตียงหน้านะสาวซ้อน อันนี้ก็ดี หลายคนเพื่อนก็สิไปไสแหละ คือว่าอยากไปดงเห็นนะสาวซ้อนบ่ได้ไปดอก
ไปไป
นี่เพิ่นสิเอาอันนั้นก่อนหน่อยหนึ่งตายแล้ว
เอาแจว
นี่ก็เป็นทางบ้านหน้ามังมีของเฮากำลังสิออกแหละขอเป็นยูทูบเบอร์มือหนึ่งนำผาชัยผาชัยบ่เฮ็ดก็เลยแม่ยาเฮ็ดเองซะเนาะยาก
ไอ้จะต้องหยาก็เป็น
ยาก็บ่ได้เป็นและเปิมเปิมปามปามก็ยาจะให้ลูกให้หลานได้หากลูกหลานบ่เฮ็ดแล้วก็เลย เลยพาลูกหลานเฮ็ดก็บ่ได้ว่าจังไดดอกเฮ็ดไปนี่แหละในใช่อันนั้นนางตายฮะ
บ่มี
บ่มี
สิไปกับผัว
เออสิไปกับผัว
เต็งบ่ทันกินยาได้
ยายนี่บ่ไปยาย
ไปบ่ไปบ่นางสาว
มีฝันกินข้าวแล้วเต็งอยากกินยา
เอามีเงินก็ไปเอาไหมเออรถจักรก็เอาแหละ
ก็เอาลง
เรียงมันว่ารถจักรเออเอาก็เอาแหละ
รถใหญ่เก่า
เออรถใหญ่ก็เอาจอดเอารถเก๋งหันเด้อ
ว่าโอ้ยชี้ใส่มัน
เอารถเก๋งหันเด้อ
เออ
อืมลายพันอยู่ในเฮือนหัน
ว่าโอ้ยชี้ใส่มันนะ
รู้จักอืมโคตรเอาสัก
อืมว่าแล้วแม่นางนี่ก็มาเท่าแม่งมาทานุดาน ไปแล้วจุดใหญ่นี่เพิ่นก็จะไปสวรรณเขตเพิ่นบ่เคยไปเด้สักก็เลยไป
บ่เคยไป
เนาะก็มีโอกาสละไปนำนาบาวป้อนนี่แหละเอ้ยในบ้านนี่อืมกวดสุขภาพเราแล้วก็เลยว่าติดรถเพิ่นไป ออกจากบ้านแล้ว
อืมกำลังหอดบ้านไง
นี่แหละเออกำลังฮอดบ้านใหญ่
อืมสั่น
อันก็ว่าเอาไปนะเอาก็ล้มกันจังได้ก็ล้ม
เออ อันนี้ปั่นข้าวสิกินยาก่อนเด้อ
อืมไปซื้อ กินยาพี่ช้าง
นี่เด้
ยายอันนี้
ยา ดีกระเพาะกระแพะนี่แหละ เออ
ละบาวนี่บ่ได้กินหยังละบาว
พ่อคอยกินยานี่แล้วก็ยาสาวหาพัน
ไปสั่งไก่พันตะ
บ่ไปละ
โอ้ไก่ลาดกันยังได้ชาวหาก็เอา
เอาตัวขานี่เนาะ
ไก่ไผว่าโอ้ละ
หอดตลาดพระลานแล้วก็
สิชื่อนำพี่น้องเพิ่น
เออน่าใส่
ท่านเด้ หอมมาก
มามาปิดลงแดนี่ฮะ
บีบลงเลย
อันบีบลงแน่
ลง
เหมือนตัวนี้ อ่า
ปิ้งไก่ แก้วฮะ
อืม
เออ
ชื่ออาหารจากชื่อฮะ
เอาจากอัน
อืม
จัก
เอาให้เพิ่นเลือก
เลือกเอาเองอ้าว
ปิ้งเท่าไรบ่น่ะ
เดี๋ยวใช้ว่าชิบห้า
เออเอาเอาก้อยไป
ไปสวรรค์
ก็หมดทะเล
สวรรค์เขต
หาอัน
ตอนนี้เราก็ฮอดสวรรค์แล้วเนาะทุกคน
หาอันบ่นี่ เอาเอาใช่ฮะ
อันนี้บ้างว่าเอาไหมพออะไร
ใช่
อืม
เออถ่ายเอาปีกไก่ไปนี่ เอานี่ได้เสียให้
เออถ่ายโลดถ่ายโลดเอาเลย
เอานี่แหละเสียให้เขาเลยเอา
คิว คิวพลาน
ได้เออ เข้าใจละเออ เอาอันมดนี่
จักไม้ ห้าห้าห้ากระแสริ้งหน่อย
ห้า เออ
ยังบ่ถึงนี่
มันนี่ฮอด
อะโตหากับพ่อตื้อแต่หัวมันน่ะ
พลานอะไรมาหัวมันหันตึงเอามาพี่หัวมาเฮ็ดกระบา
ประมาณ
เฮ็ดกระบาอ่าตึง
อะไรอ่ะอ่ะ
เออ
เพียง
จับนี่เป็น
เอาอันนี้ข้าว
บ่เป็นใช่
เอาซอยเอาเอาซอยซะ
เขาบ่อยากชื่อของผู้อื่นอยากชื่อของสื่อสายลายบุ
เขาพันมีอะไรสักเขาฮะ
เอานี่เจ้ามา
คืออะไรค่ะ
อ้าววันนี้ฮอดตลาดพลานเลย
มาหาสาว
เอาแล้วแม่ปลาแก้ว
เด้อป้ากำลังเข้าข้าวไก่
เจ้าเอามาเอามาฉีดผัก เที่ยวพาให้ชาวฉีด
ไป ว่าว
มันหายชา
มา ฮะ
เออเออฮอดตลาดพลานแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แก้วบ่เอาให้เขา
มาแจวหันพาใจอันนั้นเลย
อืม ตลาด
บ่ฮอดตลาดให้ว่าแม่น่ะแล้วก็ว้าวแล้วก็
คิวพลาน อืม
แก้วพัดคือว่ามา
มาหาเฮาเลย
เราเอาให้เลย
ให้เลย
เออ
เอาเด้อ
ว่าโลดอันนี้ อันนี้คือไม่เท่าไข่ทองแล้วก็มาฮอดพี่เนาะ
ใช่แล้ว
นี่เด้อเรา
ไม่เท่าใครทอง
ไก่ไก่บ่ ปิ้งไก่บ่
ไปใช้ ไปสวรรค์
ปิ้งไก่ไปสวรรณเขต
เออไปเลยเออเออเด้อ
เออก็ได้
คอยหาคนได้เอ่ย
ฮะ
ยันเราหายคอยหาคนได้ โอ้ย ไปสวรรค์
แล้วบอกแล้วเออมันนี่ไปสวรรค์
หาก่อนได้
เมื่อกี้นี่พอบ่เอา
เอออันนี้ฟองนางเอาได้กว่านางเอออับอับอยู่
เพียงนี้
มาลูก
หยุด
โลดจริงว่ะ
จะปากเลยฮอดตลาดดงเห็นแล้ว
นี่
ว้าวนี่
ตอนนี้เราก็หอตลาดดงเฮนแล้วนะทุกคน เดินทางต่อ
เดินทางต่อสวรรณเขตกิติพัดบอเอามาทางนี้นี่
มันมีเป็กซี่คือมันนกกระตังมา
เออก็มีลายางเหาะชิโน่เลยดิก็เหาะชิโน่แล้ว
ตอนนี้เราก็หอดเซโนแล้วนะทุกคน
อืม อ่ะ
เนาะตอนนี้เราก็ฮอดเซโนแล้วเนาะทุกคน
เอาเจโน่แล้วไก่แล้วเนาะสวรรณเขตนะไก่แล้วเนาะ
อืม
อืม
เออก็ยังเช้ากว่าลักแต่นี่หาสวรรณเขต
เออเขาก็ว่าไปไม่ทานุ่งด้านไปชื่อช่างเน่าไม่ทานุ่งด้านนี่ผู้
ยังเช้า เช้าหาปู
ชื่อผู้บ่
ชื่อปูจือมา
ไม่ทาแมงเด้
ไม่ทำแมงเด้
ไปซื้อไข่ไก่
อัน
ซื้อปิ้งไก่ซื้อไข่
ปะแล
ปลาแลเด้ ไปซื้อเครื่อง
ไปซื้อเสื้องามแล้ว
ไปชื่อเจียงามลูกเราอยู่พุ่นหันเบิ่งเด้อแม่จะไปสวรรค์เด้อเราสิไปชื่อเครื่องเราแล้วดำหน้าอะไร
เออ
เออ เราสิไปชื่อเครื่องเราไปจ่ายเงิน
เมียชุนได้ไปซื้อยัง
แม่ยายชุนก็ไปซื้อลายหลากแล้วว่าแม่ยายชุน นี่ก็คือข่าวทางเขาเฮือนพี่น้องเราเองนี่
พูนไกลแล้วเออนี่
เด้ไก่แลกันพี่น้องเราเอง
ทางลงนะบ่เห็นซ้ำ
อืม ทางนี้ก็จะเป็นตลาดเก่าเนาะทางนี้ฮะ ตลาดเก่าแม่นละว่าหอดวงเวียนบอลตัวนี้ฮะ
มีงานที่ข้างหน้านี่
บางไรบ่
มีงานตักบาตร
นั่งฟ้าใส
งานตักบาตร
ไปสวรรค์เราสิไปหาซื้อเครื่องเล่าเขาโรงเรียน สิเข้าโรงเรียนแล้วปีหน้าก็นางฟ้าใสก็ขึ้นห้องสั่นมสองเนาะขึ้นห้องสั่นมสองแล้วนางฟ้าใสสิไปหาซื้อเสื้อขาวซื้อเกิบ
ซัมอีมิเลยมสอง
ซื้อเออสามีมิบ่มิมิกับมสองบ่
อืม
ฮ่าน
เก่งนะ
ไหว อะไรคือว่าจักจักจักปีอายุมิมิฮะสิบเท่าไร
สิบปีสิบเอ็ดสิบสองปีแล้ว
มันน่ะคนอ้วนเนาะ
เออสิบสองนางพระสายก่าวเขาสิบสามปีพอดี สิเป็นสาวเลยได้หลานคอยนี่
ปีหน้าก็เป็นเช้าแล้วเราก็สิบสี่แล้วปีหน้านี่
เออ นาสิบสี่ก็สิเป็นสาวละพอเจโน่แล้วแม่ทาแม่งแม่ทานุดานตีเออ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 ทางนี้
มักแต่งจืดมักแต่งสุก
ว้าวชื่อๆนะ
แล้วบ้า บ้าปิ้งไก่จนเจ็ดเบิ่งสองสี่ห้าเจ็ดปี
เดี๋ยวมักแต่งมักแต่งชุกทางหนาเต็มรถเอาไปตลาดเชโน่แล้วนี่
อืม
ไปจากลงก็ลง จะน้อยเข้ามามาจะน้อยที่เข้าเมื่อหาชื่อกล่องใส่อันอันน่ะขนมบอนอันหานอันบ่ได้นะสะห่างอย่างอย่างละสิบสองเขาขาย
เออ ไปวะ
เออไป จะนะและชิลงไปอย่างละสิบสอง
แม่ยาหูเด้อแม่ยานี่
หูได้อย่างละสิบสองเคยมาน้ำลูกวางหันเด้
เอาเพิงพามาเนาะ
วัน อะไร
เออ
บ่
เดี๋ยวนี้บ่แม่นสิบสิบสองบ่
สิบสอง สิบสอง
บ่
ยังคือเก่าบ่สิบสองนะ
กูจะได้จอกิน
ตอนนะสิบ
เออเอา
ตอนนะสิบ
เออ นี่เฮาอยู่ในชิโน่นี่แหละเฮาบ่บ่ไปดอกสวรรค์นะบอนเฮาฮู้จักนะบอนเฮาเคย
เออ
แล้วเฮาก็ต้องมาชื่อในนี้เฮาบ่เคยเฮาก็บ่จักแหล้ว
นี่ยังโหชุบ อะไรชุบว่าชุนยังเอากลัวไป
ใช่ชุ่มยังเอาพวกอาอาบดโอ้ยอาปัดห้องใต้กว่ากว่าอย่าได้อย่าได้บ่ได้ได้หันใจบ่ออกว่า
เป็นแฮะ
อะไรชุ่มนี่จะน่าลังเถือกไว้เอาได้จะหน่อยฮะบ่มีไผมันละว่า
เออก็
ขอยสิเอาชุ่มเมื่อครั้งเป็ดเป็ดออกอีกเลยไก่หันจนบ่จักเออ
นี่กว่าเลยเนาะชื่อนำพอเท่าตูนะ
ไก่หันคอยบ่จัก อันนี้หกสิบป้ายได้มาแน่
งามมันแน่
เออทำแน่
นาทาบอนได้นูดานบ่แล้วคอยคอยก็บ่จักแล้วก็
อยู่ครัวเซกาถือ
คอยลืม นี่เด้อกระถางหันบ่อืดถ้าเออใส่น้ำจะไหนลองเถื่อสิเบิ่งสิมาเบิ่งอยู่พี่เออ
อืมใส่น้ำแข็งนะเฮ้ย
ไผว่าเอาก็ใส่น้ำ
ใส่
ใส่
แน่
เอาสุดท้าย
เขาเช็ดยังไง
ไก่ขาย
เขาสิเฮ็ดบริษัทเขาเจ้าผู้แล
คันเราไปทางนี้ครับมันไปเวียงจันทน์
เออปิ้งไก่ทอดปิ้งไก่เลย
คือเพียง
ค่ะเป็นเวียงจันทน์
ปิ้งไก่อันนะฮะไม่ก็อันนะ
ปิ้งไก่เจ๊ขาวผู้
เออนี่ได้อาหารแล้วแมันบ่
ผู้จักไอ้เด้อ
บ่แม่นอันนี้บ่นี่ นี่นี่แม่นแล้วนี่
เอาไป
นี่นี่นี่บอลกระเจ้าขายปิ้งไก่นะเชโน่ละไปบ่ได้มาเชโน่ก็บ่ได้กินปิ้งไก่เชโน่เด้อบ่ฮอดเชโน่คันบ่กินปิ้งไก่เชโน่
นะมันมีไปหนึ่ง
บ่เอาบ่บ่เอาอะไรบ่เพิ่นสิเอาก็มีหยัง
อ๋อ อ้าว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 ชื่อแล้วได้นะบ่าวเอาอีกบ่ชื่อห้าปีอีกเลย
ซื้อแล้วบ่ มีแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
โอ้ยชื่อลายแล้ว
ให้นะ ชื่อห้าแล้วได้นะบ่าว
พอแล้ว
ห้าปีอีกแล้วได้นะบ่าว
พอแล้ว โอ้ยพอแล้วสิ
เจ็ดทั้งเครื่องใน
ห้า เออ เจ็ดปีอีกแล้ว
เช้าเช้าเช้า
โอ้ย
สิกินนี่ปั๊มน้ำมันปตทรุ่นใหม่
ปรับน้ำมันเฮาเอง
เนี่ยสาขาที่สามประจักษ์นะ
ปั๊มน้ำมันพอจะทอรุ่นใหม่
ปรับน้ำมันเฮาเอง
แม่ทิพย์ว่า
ใกล้แล้วอยู่ซิโน
ว่าชื่อคือแม่เพิ่นแล้วก็ว่าออกไป
ของเฮาอะไรนี่แหละอนาคตข้างหน้า
เดือนแปดเดือนแปดมาเลยมาเลย
นี่รถโดยสารก็หอบไปเอาก็มาพี่
โอ้นางผาใช้ตั้งปั๊มน้ำมันก็จะมาใส่น้ำเพิ่นไปแล้ว
เออไปใส่เลยนะเฮาสิให้จะใส่ฟรีเลย
เออมาใส่น้ำเพิ่นไปแล้วน้ำมันรถ
ในใช้บอลสุขภาพปวดของผมชีวิตได้
ยังทางนา
เออของหมอแต่เก่านอมาแล้ว
อันได้ฮะ
เออเอา
นี่ของมอลาเวียดปะ
บอลพ่อปู่มาประจำเศร้าแล้วเดี๋ยวนี้
ลาเวียดบ่นี่ฮะ
แม่น
ค่ะมาคุมมือกูถือ
มาเรื่อยๆกับพ่อปู่ตีรถโดยสารบ้านเฮาบ่นี่
ไม่ได้เต็มเลยไป
มาฮอนนี้ก็ชีจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคน
สุวรรณเขตเด้อ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าใสและก็ซันเดย์เด้อบ๊ายบาย
อืมเอา
อย่าลืมกดติดตาม
บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามมาเลยเด้อทุกคน